はい。この1円玉を
อืม
机の下に落とします。
はい
ポトって。
อืม
はい。じゃあ、いきますよ。
อืม อืม
はい。落としました。
โอ้すごいすごいすごいโอเคโอเคเหมือนละเหมือนละเอาน้องกายทำมั่งดิ
これ。
เออน้องกายไปลงไปตรงโน้นลงไปตรงโน้นไปทำมั่ง
これ。え？ここ。
อืม
なんでやるの？
อืมทำเหมือนพี่ไอซ์สิครับ
これ？
อืม อืม ต้องจ้องสิ
これ？
อืม มือหนูไม่สามัคคีกันเลยลูก
はい、じゃーんってして。
え、できない。
เอามาสิหนึ่งสองสาม
え、これ？
อืม แล้วข้างบนนะข้างบน
え。
กระเด้งไปทางปาก กระเด้งไปทางแก้ม
はい。はいはい。
ไหนมียังมียัง จ้าจ้า
じゃじゃん。
จ้าจ้า
はい、めめたま。
มาแม่ทำมั่ง แม่ทำมั่ง มีเหรียญนี้ใช่ไหม
いいよ。
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
うんうん。
มีนะ
うん。
ไอ้ จ้า จ้า เหมือนไหม
โอ้มา
โอ้ <laughs> เหมือนไหม
Oh no!
โอ้ no เหมือนไหม
I wanna.